สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงโสรยาดำรงธรรมวัฒนา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4 โรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสุวนิชได้มาศึกษาพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีค่ะ ค่ะ ขณะนี้ดิฉันได้อยู่กับเจ้าพนักงานพิพิธภัณฑ์ชำนาญงาน นายฉัตรชัยคงเสือ ค่ะ ดิฉันอยากทราบความเป็นมาของสถานที่การก่อตั้งสถานพิพิธภัณฑ์แห่งชาติราชบุรีโดยพอสังเขปค่ะ
ครับ ถ้าจะทราบถึงประวัติการก่อสร้างของพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราจะต้องทราบวิวัฒนาการ ของเมือง ราชบุรีของเรา มีการพัฒนาการตั้งแต่อดีต ก็คือจะต้องเริ่มตั้งแต่สมัยเมืองโบราณที่เราขุดค้นพบ เมืองโบราณที่คูบัว ซึ่งเป็นเมืองในยุคเริ่มแรก นะครับ แล้ว ได้มีการก่อสร้างตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 11 อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 10 พุทธศตวรรษที่ 15 นะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็น วัฒนธรรมของเขมรได้เข้มแข็งขึ้น ประกอบกับในช่วงของเมืองโบราณคูบัวนั้น แม่น้ำที่ไหลผ่านเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงเส้นเลือดใหญ่ของเมืองโบราณคูบัวก็คือแม่น้ำอ้อมได้ตื้นเขิน และเปลี่ยนเส้นทางเป็นแม่น้ำแม่กลองสายหลัก จึงมีการย้ายเมืองในช่วงของวัฒนธรรมเขมรมาสร้างเมืองต่อมาก็คือบริเวณวัดมหาธาตุซึ่งชื่อเมืองก็คือชยราชบุรี เป็นเมืองต่อมาราวพุทธศตวรรษที่ 16 นะ พอหลังจากนั้นเข้าสู่ในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่ 2 ก็ รัชกาลที่ 2 ทรงเห็นว่าด้านหลังของเมืองนั้นติดกับแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งเป็นชัยภูมิไม่ดีในการที่ว่าพม่าได้มีการเข้ามา รบกับเราบ่อย ก็ได้มีการให้ย้ายเมือง ไปสร้างเป็นฝั่งตรงข้าม นะครับ ก็คือ ฝั่ง ซ้ายนะครับ ก็คือบริเวณค่ายพานุรังสี เป็นเมืองต่อมานะฮะและพอมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็ได้ทรงโปรดให้ สร้างศาลารัฐบาลมณฑลขึ้น ในฝั่งตรงข้ามก็คือบริเวณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีในปัจจุบัน ซึ่งได้จัดระบอบการปกครองเป็น มณฑลเทศาภิบาลนะฮะในสมัยรัชกาลที่ 6 ก็สร้างอาคารหลังนี้ อาคารหลังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรีในปัจจุบันแห่งนี้สร้างขึ้นเป็นศาลารัฐบาลมณฑล พอในสมัยรัชกาลที่ 7 เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองบริหารส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น ก็เปลี่ยนจากคำว่าศาลารัฐบาลมณฑลเนี่ยมาเป็นศาลากลางจังหวัด นะฮะพอเป็นศาลากลางจังหวัดในช่วงปีพ.ศ. 2524 ก็ได้มีการย้ายไปสร้างศาลากลางที่แห่งใหม่ กรมศิลปากรจึงเข้ามาจัด นะบูรณะซ่อมแซมในปี 2526 และ เปิดเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรีในปีพ.ศ. 2534 ในวันที่ 14 ตุลาคม 2534 โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงเสด็จมาเปิด นับตั้งแต่นั้นมานะครับ
ค่ะ ขณะนี้ดิฉันได้อยู่กับพนักงานประจำห้อง นางสาวธัญรัตน์ยอดธรรม ค่ะ ในห้องจัดแสดงในสมัยรัตนโกสินทร์ได้จัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรบ้างคะ ให้พี่ช่วยแนะนำให้หนูหน่อย
ค่ะในห้องในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับการศึกสงครามระหว่างไทยกับพม่านะคะ ซึ่งในสงครามครั้งนั้นเนี่ยเป็นที่จดจำของ คนไทยนะคะ ก็คือสงครามเก้าทัพนะคะ เนื่องจากว่าพม่าเนี่ยยกทัพมาถึง9ทัพ แต่ว่าไทยเราเองเนี่ยมีแค่4ทัพ แล้วเราเองก็สามารถที่จะ ได้รับชัยชนะกับพม่ามานะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นการเสด็จเยือนนะคะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านเสด็จประพาสต้นมาจังหวัดราชบุรีอย่างไม่เป็นทางการถึง10 ครั้งนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีนะคะพระแสงราชสัตตาประจำมณฑลราชบุรีนะคะ ซึ่งเป็นพระแสงดาบที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงประทานไว้นะคะ เพื่อเป็นตัวแทนของท่านนะคะ ด้านในเนี่ยจะทำด้วยเหล็กน้ำพีอย่างดีนะคะ จารึกคำว่ามณฑลราชบุรีทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนปลอกและด้ามจับเนี่ยทำด้วยทองคำแท้นะคะ จะสังเกตได้ว่าด้ามจับเนี่ยจะมีสีเขียว สีแดง สีขาว เขาเรียกว่าการลงยาราชาวดีนะคะ พระองค์ทรงให้ความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับจังหวัดราชบุรีเนี่ยระดับหนึ่งเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นที่มาของ ตราประจำจังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งตราเดิมของเราเนี่ยจะเป็นรูปงูใหญ่ล้อมรอบภูเขาตรงกลางมีน้ำหลากทุ่งนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตราประจำจังหวัดใหม่นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อจังหวัดราชบุรีก็คือเป็นเมืองแห่งพระราชานะคะ เป็นของสำคัญสองสิ่งของพระมหากษัตริย์นะคะ คือพระแสงขรรค์ชัยศรีประดิษฐานอยู่บนบันไดแก้ว และฉลองพระบาทคู่ประดิษฐานอยู่บนพานทองค่ะ
และห้องต่อไปจะเป็นห้องจัดแสดงเกี่ยวกับกำเนิดของโอ่งมังกร ให้พี่ช่วยพาไปหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง เกี่ยวกับการกรรมวิธีนะคะในการปั้นโอ่งมังกรนะคะ ซึ่งเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยนะคะจะเป็นหนุ่มชาวจีนนะคะมาอาศัยอยู่ในท้องที่ของจังหวัดราชบุรีนะคะและได้เล็งเห็นว่า ดินในท้องนานะคะ ซึ่ง สามารถนำมาผลิตโอ่งมังกรได้นะคะ ก็คือเขาลองนำดินไปขุดดินจากท้องนามาเนี่ย นำน้ำแช่ไว้ 7 วันนะคะ แล้วก็นำดินขึ้นมานวดผสมกับทรายนะคะ โดยวิธีการปั้นเนี่ยจะปั้นตั้งแต่ การปั้นเป็นตัวหนอนก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มวิธีการปั้นจากก้นโอ่งมาเป็น ได้โอ่งหนึ่งใบแล้วนะคะ แล้วก็ ลวดลายที่เราเห็นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นลายมังกรนะคะ ก็คือผู้ที่ได้เริ่มการปั้นโอ่งมังกรเนี่ยจะเป็นหนุ่มชาวจีนนะคะ โรงงานแห่งแรกก็คือโรงงานเท่าเส้งหลี นะคะ ลวดลายนอกจาก โอ่งมังกรแล้วนะคะ ยังมีลวดลายนะคะ เกี่ยวกับเป็นลายดอกไม้ต่างๆนะคะ เขาก็จะ ใช้ไม้แกะลายนะคะ แกะเป็นลวดลายต่างๆนะคะ ตามต้องการเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใช้ขุยหลุบนะคะขุยหลุบนะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ ตีคู่กับการ ทำลวดลายบนโอ่งมังกรนะคะ วิธีการทำก็คือจะนำนะคะขุยหลุบอันนี้นะคะ เข้า มาไว้ด้านในแล้วก็จะทำไม้แกะลายเนี่ยตีด้านนอกคือประกบประกบไปด้านนอกก็จะได้ลวดลายนะคะ ตามที่ต้องการแล้วก็นำไปเผา
ค่ะ ดิฉันและเพื่อนๆได้รับความรู้จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ โดยมีพี่พนักงานประจำห้องนั่นก็คือพี่ธัญรัตน์ยอดธรรม ดิฉันขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ